ไปพูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์อ้นรัตน์กันเลยนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะซึ่งคุณเปียกณัฐวัฒน์ตอนนี้เองก็มีคุณผู้ฟังหลายท่านกำลังตามพี่เปี้ยกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่เปี้ยกคะ
พี่ม่อนครับ
ค่ะตอนนี้ฟังคุณผู้ชมตามพี่ตลอดเลยนะ
เอ้ยไม่ไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นเหรอ
เออไม่เห็น
เดี๋ยวต้องส่งสปายไปบอกพี่นะคะ
เออ
เขาตามไปทุกช่องเลยนะเห็นบอก
เหรอ
<laughs> ค่ะก็บอกกำลังสู้กันอยู่กับโรคบางแห่งกันด้วยนะคะ
เหรอ
เปียกณัฐวัฒน์เนี่ยกำลังดาหน้ากันอยู่ ค่ะพี่เปียกตลาดหุ้นในวันนี้เองค่อนข้างที่จะสดใสไหมคะ
สดใสครับสดใสครับ
อืมตอนนี้บวกขึ้นมา ยี่สิบ จุดนะคะพี่มองสถานการณ์เป็นยังไงคะมั่นใจไหม
ครับ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นชนสักพันเจ็ดสิบก่อนนะครับ
อ๋อจะ
ได้อีกสักสิบจุดอะสิบกว่าจุด
จะวิ่งไปขนาดนั้นอีกเหรอคะ
ครับครับจะไปชนแถวนั้นแถวนั้นอาจจะยังผ่านยากหน่อย
อ๋อ ค่ะค่ะพี่ วันนี้พี่เปียกสังเกตดูตลาดหุ้นน่ะมีการไปเข้าตัวไหนยังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ไปเข้าไอ้ตัวที่มัน short มาแรงๆครับ
อ๋อโดนเขาทุบมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ
เช่น ใช่เช่นบ้านปูปตท ซี เอช เอ อาร์ ท็อปพวกนี้ครับเงินเข้าตอนนี้ แล้วก็มีปูนใหญ่ปตท
อ๋อ
นี่เข้าตัวใหญ่หมดเลยนะครับ พี ที อี พี ทั้งชุดเลยครับวันนี้
อ๋อที่ที่โดนโดนเขาทิ้งกระจาดมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ใช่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  ใช่
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครเชื่อบางโบรกก็เจ๊งเลยใช่ไหมคะพี่
อ่าอย่าไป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  อย่าไปซีเรียสขนาดนั้นอย่าไปซีเรียส
อ๋อเหรอคะ
คืออย่างนี้ผมผมต้องบอกงี้ นักวิเคราะห์หรือโบรกเกอร์ที่กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาเนี่ยอันนี้ต้องชมเชยเขา
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผิดถูกนะอย่าไปว่ากันเพราะว่าไม่มีใครถูกหมดหรอก
อืม
นะถูกบ้างผิดบ้างปนกันไปเราเองเราต้องใช้ดุลพินิจหรือวิจารณญาณของเราด้วย
ค่ะ อืม
ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เพราะว่า
ซึ่งซึ่งซึ่งเดี๋ยวมันอาจจะลงแรงก็ได้นะอย่าไปอย่าเพิ่งไป
อ๋อค่ะค่ะอย่าเพิ่งไปเบลมใครใช่ไหมคะ
เออถูกป่ะ เอออย่าเพิ่งไปเปรมใจเย็นใจเย็น
ก็ต้องอาศัยองค์ประกอบข้อมูลตามเขาให้ทันกันแล้วกัน
อ่า ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะพี่เปี๊ยกคะไม่ว่าจะเป็นปตทนะคะหรือว่าในส่วน <laughs> ทางด้าน บ้านปูที่ขึ้นมาลักษณะนี้ก็คือเป็นการขึ้นแบบว่ามันมันตกไปต่ำหรือว่ายังไงคะ
เอ่อเขาเขาเอ่อเขา ฝรั่งเขาใช้ short short
ค่ะค่ะ
short short หุ้นออกมา คำว่า
ค่ะ
short หุ้นหมายถึงว่าไปยืมหุ้นชาวบ้านออกมาขาย
ค่ะ
นะครับเขาคงมีบางส่วนที่ขายขายเนื่องจากผิดสัญญาณเทคนิคเสียก็คงมีบ้าง
อ๋อค่ะ
อันนี้พอถึงจุดเนี้ยเขาไอคนที่เฉพาะเฉพาะคนที่ยืมหุ้นมา short นะ
ค่ะ
จะเป็นฝรั่งก็ได้จะคนไทยก็ได้กองทุนก็ได้แล้วแต่ใครก็ได้เขาก็เห็นราคาฟื้นตัวเขาต้องรีบซื้อคืน
ค่ะ อ๋อ
แรงซื้อมันจะเยอะหน่อย
อ๋อ
เออแรงซื้อมันจะเยอะหน่อย
แรงซื้อจะเยอะหน่อยใช่ไหมคะเพราะ
เออพอแรงซื้อเยอะหน่อยราคามันก็ มันก็จะขึ้นเร็วหน่อยเพราะว่าคนขายก็เอ๊ะเราไม่ตั้งออเดอร์ได้ไหม
อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยนะก็ก็แย่งกันอยู่แย่งหุ้นกันอยู่
อืมอืม อ๋อค่ะสังเกตดูพี่เปียกวันนี้บ้านปูบวกมายี่สิบบาทนะคะ
อ่าจริงๆมัน
แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่หลุดหกร้อย
ใช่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 
ใครไป short แบบหกร้อย แล้วไปรอรับอีกมารับของแพงไหมคะพี่
แพงแพงแพงเพราะว่าถ้าถ้าคน จริงๆหุ้นตัวนี้โดนขายมาตอนหลุดหกร้อยห้าสิบ
ค่ะค่ะ
เรา น่ากลัวหน่อย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีกำไรอยู่นะสำหรับคนที่จะต้องซื้อคืนนะ
อ๋อเหรอถือถือว่าเขาเขาทุบมาตั้งแต่ระดับราคาประมาณหกร้อยเจ็ดสิบ
ประมาณนั้นประมาณห้าห้าแปดสิบแปดสิบถึงห้าสิบอะผมเห็น
ค่ะ อืมเพราะต่ำสุดนี่ประมาณห้าแปดแปดใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่ไอ้ห้าแปดแปดนั่นเป็น panic sell ละก็คือคนที่
อืม
ทนไม่ไหวอะไรเงี้ยนะ ก็ cut ทิ้งออกมา
อืมอืมอืมช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมาถ้ามีการ cut loss ในบางพอร์ตเกิดขึ้นนะคะพี่เปี้ยกจะแนะนำนักลงทุนต้องเก็บหุ้นในลักษณะไหนต่อไปหรือว่าใจเย็นๆแบบไหนคะ
เออคือตอนนี้มันกำลัง rebound กลับไปนะ
ค่ะ
อันนี้ปัญหาตอนนี้ก็คิดว่าคงจะไม่หลุดพันสี่สิบละหรือพันสามสามเนี่ยกรอบๆเนี้ยนะ
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวพอขึ้นไป test ประมาณใกล้ๆพันเจ็ดสิบมันจะมีแรงขายออกมาอีกทีนึง
ค่ะ
ไอ้แรงขายตัวเนี้ยเดี๋ยวเราตามดูกันนิดหนึ่งหน้าวันจันทร์หน้าน่าจะมาคุยกันได้ว่าเอ๊ะแรงขายอันนี้มันทำให้ตลาดมันมันลงต่ำลงต่ำกว่าพันสามสี่สิบจุดได้ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่ามันไม่ผ่านสมมติว่าขายยังไงก็ไม่หลุดพันสี่จุดอันนี้ก็ต้องบอกว่าขาขึ้นที่กำลังไปทดสอบพันหนึ่งร้อยห้าสิบจุดที่ไฮเดิมเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
มีความเป็นไปได้ในเดือนหน้าเนี่ย
ในช่วงเดือนกันยานะคะ
เดือนกันยาเนี่ย
อืมนี่ไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์เนี้ยมันจะรู้เลยว่า ตลาด จะจะขาจะเป็นขาขึ้นต่อไหม
ค่ะ
ดูที่พันสี่สิบจุดอาทิตย์เนี้ย
ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมชัดเจนนะคะให้ดูดัชนีที่ หนึ่งพันสี่สิบ จุดไว้ยืนได้ทั้งสัปดาห์หรือเปล่า
ให้เออให้ให้ error ได้ถึงพันสามสามนะ
อ่าเผื่อ error เผื่อผิดพลาดไป หนึ่งพันสามสิบสาม จุดนะคะ
ต้องไม่หลุดห้ามหลุดเป็นอันขาดด้วย
ถ้าในกรณีหลุดก็หมายความว่าต้องลง
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่หลุดขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม ถ้าไม่หลุด
อาจจะใช้เวลาอาทิตย์สองอาทิตย์ว่าไปนะแต่ว่าคิดว่าเดือนหน้าน่าจะได้เห็น
ค่ะค่ะ อืมนั่นก็เป็นเชิงกลยุทธ์ใช่ไหมคะพี่เปี้ยกคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถ้าในเชิงของข่าวคราวที่เกิดขึ้นเองนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับข่าวนี้ตอนนี้ยังถือว่ายังไม่มีข่าวบวกนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวลบ
ไม่
นักโบรกเกอร์ฝรั่งลดอะไรบ้างอะไรบ้างตามที่เราได้ข่าวมานะครับ
ค่ะ อืมนั่นก็คือ
ตัวเลขจี ดี พี อยู่ต่ำกว่าที่คาดก็ยังเป็นข่าวลบๆอยู่
ค่ะ
ที่อเมริกาที่ยุโรปก็ยังถือว่ายังสวิงไปสวิงมาอยู่
ค่ะ
ครับ
การการลงอ่าค่ะ
อ่าเรา เราเองเราก็รอรอให้ฝรั่งกลับมาซื้ออีกรอบนึง
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ตรงนี้ต้องถือว่ายังนะเพราะตัวเลขเมื่อเช้าก็ยังยังลบอยู่นิดหน่อย
อืม ต้องทนไว้ก่อนในสภาพของร่างกายและจิตใจของนักลงทุนไทย
อ่า
อืมเอ๊ะพี่เปียกคะการลงทุนในช่วงนี้นะคะก็คือต้องลงทุนในลักษณะเอ่อเชิงกลยุทธ์เชิงเทคนิคประกอบเป็นหลักเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะ
ก็ก็เอาเป็นว่าหุ้นใหญ่ๆ อีกลงแรงๆก็ก็เก็บได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องคำนวณหาจุดต่ำสุดด้วยด้วยกราฟหน่อยนึง
กราฟใช่ไหมคะพี่
เออต้องใช้เทคนิคช่วยหนึ่งว่าเอ๊ะตรงนี้แรงขายหมดหรือยังตรงนี้ซื้อได้หรือยังเนี่ยครับ
อืม อืมคุณผู้ฟัง
แต่ว่าโดยหลักๆของกลยุทธ์ก็คือลงลงแรงๆซื้อเพียงแต่ว่า
ค่ะ
รอบนี้ลงแรงๆมันมีหลายชั้น
หลุดหลุดกันหมดเลยนะ
เออมันหลุดหลายชั้นนะหลายชั้นคนก็เลยบางทีอาจจะแพนิคไปนิดนึง
อืมจำได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะในส่วนของทางด้าน แฟนๆของพี่เปี้ยกเองนะคะก็
ครับ
ซัดหุ้นเต็มพอร์ตเหมือนกันนะคะ
ครับครับ
ตอนนี้ทยอยออกกันบ้างยังคะ
ยังครับยังครับ
กะรอออกที่พันเจ็ดสิบ
จริงๆผมอยากดูไกลกว่านั้นครับแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าใครกำไรเนี่ยจะผ่อนออกมาบ้างก็ได้แล้วแต่อัธยาศัยครับ
อ๋อ ค่ะแล้วแต่อัธยาศัยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าได้กำไรนะคะ
ถ้าได้กำไรก็ดูเอาครับ บางตัวขายขายดึงเงินออกมาบ้างจะได้ไม่อัดเกินไปก็ปรับเอาปรับตามใจเอา
ค่ะ อืมพี่เปี้ยกคะแล้ววันนี้ต้นต้นสัปดาห์นะคะพี่เปี้ยกจะแนะนำหุ้นตัวไหนคะ
เออจริงๆวันนี้ก็ เพิ่นว่าราคาเพิ่นราคาหุ้นมันขึ้นมาเร็วกว่าที่คิดจริงๆวันนี้กะว่าคงจะบวกไม่เยอะก็จะให้เก็บพวกปตท ซี เอช ท็อป บ้านปูอะไรเงี้ยนะ
อ๋อค่ะค่ะ
นี่พอขึ้นมาถึงจุดนี้มันเหลืออีกสิบกว่าจุดก็ก็เลยไม่แน่ใจคิดว่า คิดว่าไม้ตามตรงนี้อาจจะเสี่ยงเกินไป
ค่ะ
อันนี้ขอขออนุญาตนั่งดูนะวันนี้
อืมก็อย่าเพิ่งวิ่งตามใช่ไหมคะพี่ตัวใหญ่ๆที่ว่านะคะ
เออ มันมีหุ้นแบงค์ที่ยังไม่ขึ้นอย่าง K-Bank ถ้าจะลองลองดูนะ
ค่ะ
ก็ลองดู K-Bank นะ
ตอนนี้เท่าไหร่คะพี่
ร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบครับ
อืมเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
กรณีที่ไม่ ไม่ไม่รู้จะเข้าตัวไหนนะครับก็ก็ก็มีตัวนี้ที่ยังไม่ค่อยขึ้น
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนะคะว่า K-Bank ตอนนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบตังค์นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าถ้าหากนักลงทุนจะเข้าไปเก็งกำไรนี้เข้าไปในราคาไหน
ก็แนวต้านอยู่ประมาณสักร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าได้สักสามบาทนะ
ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้าได้สามบาทนะคะถ้าได้จากระดับราคาตรงจุดนี้นะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อซื้อไปซื้อมานี่ค่ะคอมคุ้มอ่ะพี่
เอ่อก็ก็ก็ดีเหมือนกันนะจะได้มามีผมจะได้มีโบนัสบ้างนะ
<laughs> ก็ ก็ราคาเขาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับหนึ่งร้อยบาทอัพนะคะสำหรับกสิกรไทยหรือว่า K-Bank นะคะพี่เปี้ยก
ครับครับ
อืม แล้วเมื่อเช้านี้พี่เปี้ยกนั่งทำอะไรบ้างคะ
เอ่อเอาละเอียดเลยไหม
เอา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 
เรียนเอาตั้งโมงเช้าเลยป่ะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นพี่ตอนที่ตลาดหุ้นเปิดสิบตอนตอนสิบโมงเช้าอ่ะ
เอาไม่ถึงขนาด ก็นั่งดูมันอยู่ว่าเอ๊ะมันจะข้าม พันสี่สิบเอาอยู่ไหมเมื่อเช้าที่นั่งดู
อืมค่ะ
เปิดว่าเอาอยู่เอาอยู่ปั๊บมันก็มีแรงซื้อตอนบ่ายๆเข้ามา ก็ตอนนี้
ค่ะ
confirm ทุกอย่างว่าจะขึ้นไป
อืม
ได้อย่างน้อยก็ พันพันหกสิบขึ้นนั่นแหละนะแต่ว่าจะไปถึงพันเจ็ดสิบได้เปล่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นั่งดูต่อ
ค่ะ แล้วได้ให้ลูกค้าเข้าตอนช่วงไหนไหมคะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าพี่จะเข้าก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อเข้ามาก่อนแล้วใช่ไหมคะ
เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วเข้าอาทิตย์ที่แล้วส่วนใหญ่นะ
อ๋อ ซี ไอ เอ็ม บี นี่ลูกค้าเข้าเข้ามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะคุณผู้ฟัง
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋ออาทิตย์ตอนที่ตกตกอยู่นะคะ
เออตอนทยอยตอนตกเราก็เก็บทีนี้ปัญหาคือบางครั้งลูกค้าอาจจะบ้างเพราะว่ามันตกราคาซื้อลงต่ออะไรเงี้ยนะ
อืม อืมค่ะ
ก็ก็ตอนนี้ก็น่าจะบางตัวก็น่าจะได้กำไรกันแล้ว
อืม เอ๊ะพี่เปี้ยก เป็นเกร็ดให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนิดหนึ่งสิคะว่าเวลาฟังนักวิเคราะห์เนี่ย ฟังคนไหนแล้วจะเชื่อแบบไหนดีล่ะคะพี่
คือเอางี้อย่าฟังหลายคน
อย่าฟังหลายคนนะคะอ่ะ
อืมเพราะแต่ละคนบางทีก็ซื้อขายคราวนี้การฟังหลายคนมันเกิดจากนี้
ค่ะ
คนไหนที่พูดถูกใจก็ฟังคนนั้น
อ๋อค่ะคุณผู้ฟัง
คนไหนพูดไม่ถูกใจก็ก็ก็ไม่ฟัง
อืม
ทีนี้ปัญหาคือ มันเรื่องของหุ้นไม่ใช่ถูกใจหรือไม่ถูกใจ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของของเหตุผลเรื่องของการมองตลาด
ค่ะ
ถ้าถ้าคนนี้อย่างผมมองผมมองให้ซื้อซื้อเสร็จแล้วมันถอยเนี่ย
ค่ะ
พอพอถอยปั๊บเขาไปฟังอีกคนหนึ่ง ว่าให้ stop loss
อ่ะ
เขาก็จะขายไง
ค่ะ
เออพอพอพอหุ้นเริ่มขึ้นมา เขาก็บอกเออ ลูกนี้เชื่อณัฐวัฒน์ก็ดี
ค่ะ
ก็ไป follow buy
ค่ะ
มันมันไม่ใช่เลย
อืม
เพราะว่าเราให้ซื้อตอนลงถูกไหม
ค่ะ
เออ ผมแปลว่าตัวเองฟังหลายคนเกินไป
อืมค่ะคุณผู้ฟังก็เป็นเทคนิคนิดนึงนะตามใครก็ตามคนนั้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เออถ้าผิดสักสองสามครั้งค่อยค่อยเลิกตาม
อ๋อถ้าผิดสองสามครั้งก็เลิกตามนะคะ
เออถูกต้อง
อืม ก็ก็
อย่าอย่าฟังผสมกันอะฟังผสมกันแล้วงง
ค่ะค่ะค่ะ ก็
เพราะบางทีมีคนมีคนมามาถามผมว่าให้คุณณัฐวัฒน์ให้ให้ซื้อตอนพันหนึ่งร้อยขึ้นไปไม่ใช่เหรอโอ้เฮ้ยพี่สงสัยพี่ไปฟังผิดคนนะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
มีเหมือนกันครับมีเหมือนกัน
อืมอืมอืมก็เป็นเทคนิคนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกับหลากหลายนะคะหลากหลายสไตล์นะคะสไตล์พี่เปี้ยกเขาก็มาหุ้นตัวใหญ่ๆอีกแบบหนึ่งนะคะ
อีกแบบหนึ่ง เออแบบหนึ่ง
percentage กำไรก็ว่ากันไป percentage เสียหายก็ว่ากันไปนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
อืมต้องเลือกต้องเลือกนะคะคุณผู้ฟัง
คือคือถ้ามีหุ้นใหญ่ๆโทรหาผมได้ว่าเออ มองยังไง
ค่ะ
เออหุ้นเล็กๆอาจจะไม่ค่อยถนัดมากนะ
อืมค่ะพี่เปี้ยกในกรณีที่แบบว่าสมมตินะคะกองทุนต่างชาติเขาเทหุ้นตัวใหญ่ออกมาเราสังเกตไหมที่เขาทิ้งทิ้งมานี่ไหน bid offer นะคะ
อ๋อมันมันจะรู้เลยครับว่าเขาเขาทิ้งอะครับ
ค่ะ
จะทิ้งลงมาทิ้งอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
ไม่มีปล่อยให้หายใจอะครับ
อ๋อถ้าคือตั้งซื้อเมื่อไหร่ก็ตุ้มตุ้มลงมา
ใช่ใช่ใช่
อื
คือพูดง่ายทิ้งจนเราตั้งขายไม่ทันนะครับ
ม อ๋อค่ะค่ะ
รู้สึกตัวอีกทีก็ข้างล่างแล้วข้างล่างแล้วเราก็ไม่กล้าขายไม่กล้าขายเขาขายต่ออีก
เออเขาก็ขายให้สะใจไปเลย
ใช่
อ๋อเวลาเขาขายนี่ขายหนักเหมือนกันนะคะ
เวลาซื้อก็เหมือนกันนะครับเวลาซื้อก็เหมือนกัน
สัปดาห์ที่ผ่านเป็นหมื่นล้าน ซื้อก็ให้เราซื้อวิ่งตามไม่ทัน
ตามไม่ทันหรอกครับซื้อเราซื้อสมมติว่าเราดูไว้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เราดูว่าเอ๊ะพอวันวันนี้ขึ้นไปร้อยห้าร้อยห้าเราก็แพงเราก็เลยบิดร้อยสามไว้
ค่ะ
มันก็ขึ้นไปร้อยสิบ
ค่ะ
พอขึ้นร้อยสิบเราก็เอ๊ะเอาร้อยเจ็ดดีไหมมันขึ้นไปร้อยสิบห้า
อืม อืม เฮ้ยแล้วแล้วเราจะสู้กับเขาได้ยังไงคะพี่เปี้ยก
สู้ได้สู้ได้ตรงที่ว่า ถ้าซื้อก็คือซื้อ
อ๋อ ถ้าสู้ได้คือถ้าซื้อก็คือถือ
ไม่คือซื้อ
อ๋อ คือซื้อ
คือซื้อด้านไหนด้านขวาก็เคาะไปเลย
<laughs> ค่ะ
ไม่ต้องตั้ง
อืม
เวลาขายก็เคาะด้านล่างทิ้งไปเลย
อืมอืมอืม ไม่ต้องไปตั้งรอตั้งซื้อตั้งขาย
ไม่ต้องตั้ง
คือต้องมีจอ เราต้องดูจอด้วย การเป็นนักลงทุนไม่ใช่ฝากตาไว้กับ marketing ใช่ไหมคะ
ก็โทรไปถาม marketing ได้ว่าเฮ้ย bid เท่าไหร่วะ
ค่ะ
bid เท่าไหร่ก็ใส่ตรงนั้นแหละแต่ละขาย
ค่ะ อ่าค่ะ
offer เท่าไหร่ก็ซื้อตรงนั้น
อืม นะ นักลงทุนแฟนๆรายการที่ไปร่วมอบรมสัมมนากับทางรายการในช่วงที่ผ่านมาน่าจะได้กลเม็ดเคล็ดลับกันเยอะขึ้นนะคะพี่เปี้ยก
ครับผม
ได้แนวได้แนวกันบ้างนะ
อ่าได้แนวไป
อืม
ของผมก็มีผิดมีถูกนะครับก็เอาเอาว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้ก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ถูกทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ครับไม่มีใครเก่งขนาดนั้นนะครับไม่มีใครเก่งขนาดถูกร้อยทุกทุกครั้งนะครับไม่มีนะครับ
อืมอืม เขาบอกแล้วการลงทุนนักลงทุนต้องใช้วิจารณญาณอย่าไปฟังใครเขามาก ต้องเลือกดูหุ้น
เอ่อมีมี มีมีหนังสือเขียนเคยเคยเขียนไว้ด้วยนะ
ค่ะ
ว่าถ้าเราลงทุนแบบเชื่อตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เราจะได้กำไรตลอด
จดไว้นะคะ ลงทุนเชื่อตัวเอง
แต่ถ้าถ้าเราฟังคนอื่นเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสขาดทุนมีทัน
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ก็พี่เปี้ยกก็มีประสบการณ์เจอเจอนักลงทุนหลากหลายรูปแบบในในวงการตลาดหุ้นไทยตั้งแต่เปิดตลาดจนปัจจุบันนะคะ
ครับ
<laughs> ค่ะ พี่เปี้ยกขอบคุณมากนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นความรู้